สวัสดีจ้า ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำ vlog เลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปกินด้วย อยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ไหนเมื่อไม่ได้ไปด้วยแหละ เออ มันแบบว่ายุ่งๆอะไรอย่างงี้ด้วยไง ก็เลยไม่ค่อยจะมี vlog เท่าไหร่ หรือว่าแบบไม่ค่อยได้ไปกินเท่าไหร่ เออ ไม่ค่อยได้ไปไหนไง อยู่ห้องอยู่อะไรอย่างงี้ ก็เลยคิดว่าจะมาทำ beauty blogger ดีไหม ตอนหลังคือพาไปกินบ่อยมากเลย รู้สึกว่า <laughs> เรากินเยอะมากเลยนะ หลังๆเป็นคลิปกินเยอะอะจนน้ำหนักเราขึ้น แต่เราดีใจนะที่น้ำหนักขึ้น เพราะว่าเป็นคนตัวเล็กมาตลอดชีวิต แล้วก็พอน้ำหนักขึ้นก็เลยดีใจเว้ย อยากจะลองเป็น beauty blogger ดูบ้างว่าจะเป็นยังไง เป็น beauty blogger แล้วจะรุ่งหรือร่วง นี้จะเป็นวันนี้ ลุคที่เราเลือกมาวันนี้ เพราะว่าช่วงช่วงนี้แบบอากาศเย็นลงไง ดีใจที่อากาศเย็นลงแล้ว ประเทศไทยจะได้สัมผัสอากาศเย็นลงแล้ว อุณหภูมิแบบว่าต่ำขึ้น ตื่นเช้ามาแล้วแบบเฮ้ยแบบอากาศเย็นนะอากาศหนาว เป็นอากาศที่ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อ่ะ ส่วนใหญ่จะเจอร้อนไง ก็เลยแบบอ่ะ มาแบบชุดสดใสขนาดนี้ ก็แบบมารับลมหนาวนิดนึง เป็นลุคแต่งหน้าที่แบบว่ารับอากาศหนาวจะมาถึงประเทศไทยอ่ะก็จะได้รูปประมาณนี้ ไปดูกันว่าสำหรับลุคนี้แต่งยังไงบ้าง ไปกันค่ะ พบกับเราในเวอร์ชันหน้าสดกันนะจ๊ะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องลงสกินแคร์ก่อนนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ลงสกินแคร์หน้าเราจะแห้ง ก็คือสกินแคร์ตัวไหนก็ได้ที่เราใช้แล้วแบบถูกกับผิวหน้าเราอะอะไรก็ได้ที่แบบใช้แล้วถูกอะเออแต่ว่าต้องลงสกินแคร์ก่อน อ่าวิถี beauty blogger เอออินิตปีเป็นเซรั่ม เพราะว่าเซรั่มมันทำให้บางเบา คือถ้าแบบยิ่งแบบอากาศเย็นๆแบบเนี้ย ถ้าเราไม่มีสกินแคร์เลยอ่ะ มันจะทำให้ผิวหน้าเราแห้ง อ่ะ ลงไปเลยจ้า สกิน รั่มก่อนเลยนะจ๊ะ ลงแค่สองตัวพอ เพราะว่าขี้เกียจแล้ว มันก็แล้วแต่วันว่าอยากจะลงมากลงน้อยอ่ะ แต่ว่าบางทีเราก็ลงแค่ตัวเดียวก็คือเซรั่มก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยเยอะ อืม ก็อย่างที่บอกไม่ค่อยได้ไปไหน ก็เลยอยากลองมาแบบว่าลองมาเป็น beauty blogger ดูว่าจะรุ่งหรือร่วง แต่ตอนนี้คิดว่ากำลังจะร่วงอยู่ อืม อ๋อ แล้วต่ออย่างต่อไปคือแนะนำว่าครีมกันแดดสำคัญไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนหน้าไหนๆฤดูไหนเนี่ยก็คือต้องทาครีมกันแดดนะ เพราะไม่งั้นอ่ะมันน่าจะขึ้นเป็นแบบเป็นฝ้าแล้วมันรักษายากมาก แต่ว่าวันนี้เราไม่ใช้ครีมกันแดดเพราะว่ามันผสมกันแดดมาแล้วก็ใช้เป็น บี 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 และ ซี ซี ของสมูโตะไปเลย เองนะ ก็คือวาดคิ้วให้เป็นโครงไปก่อน ตามโครงคิ้วที่เรามีเลย เราอะคือชอบคิ้วตรงๆไงแบบเออแบบให้มันตรงๆแบบเนี้ยอะวาดเป็นโครงไปก่อน เนี่ยแบบเนี้ยสองข้างเลย ก็เป็นโครงแบบนี้ไปก่อน เห็นไหมอะ เราอะจะใช้ แปรง ปัดไป เพราะพอเรามีโครงแล้วใช่ไหมเราก็แบบอ่ะขยี้ขยี้ขยี้แบบเนี้ย จากที่มันโค้งอะมันจะได้ไม่ได้แบบชัดมาก แต่ให้แบบมีคิ้ว เนี่ยขยี้ไปเลยลงมาแล้วเป็นไง เห็นไหมแค่แบบมีคิ้วก็ทำให้เราชีวิตเปลี่ยนมาคือเมื่อกี้คือหน้าโลนตอนนี้ดูแบบมีอะไรขึ้น อันเนี้ยคือเทคนิคนี่ก็ที่เราบอกว่าใช้แบบเนี้ยมันจะดูธรรมชาติ มันดูไม่ได้แบบคิ้วหนามากเกินไป มันจะไม่โป๊ะนะทุกคน ไปงานตาดีกว่า เราจะให้เข้ากับเสื้อสีนี้ที่เราใส่มา คือนี่ เป็นสีสีเดียวกับเสื้อเลย เป็นงานแบบช่วงแบบ winter หน้าหนาวเงี้ย จะแต่งแบบ ให้แก้มดูมีสีสันมากกว่า ไม่ค่อยเน้นตานะ เพราะว่า แต่งตาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็ใช้นิ้วไปเลยจ้าแบบนี้ เกลี่ยไปเลย ทาแบบสีเดียวก็ได้นะแบบนี้เลย จะไม่ได้จะทาแบบทาตาเยอะมาก ไม่ได้จะเห็นให้เห็นขนาดนั้นนะ แค่ทำให้มันมีสีขึ้นมาดูแบบว่าไม่โล้นเกินไปอ่ะ อืม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ในกล้องมันเห็นไหมเนี่ย วิถี beauty blogger นะคะ แอบยากเหมือนกันเนาะ อ่ะ เนี่ยจริงๆเราทาแบบแค่นี้นะ เราทาแบบน้อยมากอะ เหมือนจะไม่เห็นนะ แต่ว่าคือมันแบบออกมา อ่อนๆ ก็คือไม่ได้แบบให้มันเห็นชัดมาก แค่ให้ตาดูมีสีเฉยๆ ก็เนี่ยแหละ เสร็จแล้ว งานตา แค่นี้แหละ ออก ออกได้เลย ในชีวิตจริงก็คือแต่งแค่นี้ก็คือออกจากบ้านได้แล้ว แต่คือถ้าอยากแบบว่าเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ก็เลยจะแนะนำเป็น glitter ของสองตัวนี้ ของ Etude กับของ Innisfree คือ Innis ไอ้สองตัวนี้คือแบบว่าเป็น glitter แบบ งานเห็นจริงอะไรจริง ลองหาให้ดู เป็นของ Innisfree อันนี้ของ Innisfree อันนี้ของ Etude อันนี้สีขาว อันนี้ชมพูโลโก้ใช่ปะ เราจะลอง คือแบบว่าถ้าอยากแบบว่าดูแบบตาโดดเด่นขึ้นมา ก็เติม glitter ไป แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆเงี้ย แค่นี้ก็คือแบบจบแล้วออกจากบ้านปัดขนตาไป อ่ะ ไหนๆก็เอามาแล้ว ลองตัว Innisfree อันนี้แล้วกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวชอบสีนี้มากกว่า แล้วมันก็เข้ากับสีเสื้อวันนี้ แต่ไม่ต้องแต่งเยอะนะ แค่นี้ แทบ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 ไปเลย เนี่ย อ่ะ เห็นปะ ดูมีอะไรขึ้น ไปงานได้มากขึ้น อ่ะ อีกข้างหนึ่งด้วย แทบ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 ไป ไม่ ไม่ต้องทาเยอะนะ บอกเลยว่า glitter มันแอบใหญ่อยู่นะ ทาเยอะมันก็บงได้เหมือนกันนะ glitter อะ อันไหนขี้เกียจก็คือ glitter อันเนี้ยตัวเดียวจบเหมือนกัน ก็คือเหมือนว่าไม่ต้องแต่งตาเยอะ ไม่ต้องลงสี เอา glitter เนี่ยแทบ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 ไป เห็นแล้ว ดูตาแบบดูแต่งขึ้นมา อ่ะ นี่นะ ไปดัดขนตากัน อ่า ดัดขนตา ก็ดัดแบบ แล้วแต่ความ แล้วแต่เวลาที่มี ถ้ามีน้อยก็ดัดแค่นี้แหละ เสร็จ แต่ถ้าอยากให้ขนตาเด้งหน่อยก็ดัดสาม step ก็คือข้างในก่อน ดัดข้างในไปก่อน ขยับมาตรงกลาง แล้วก็ปลาย สาม step เนี่ย มันจะทำให้งอนขึ้นจากข้างเนี้ย อันนี้คือดัดแค่แบบปกติไง นิดเดียวเนี่ย คือดัดสาม step มันจะดูแบบเห็นขึ้น อ่ะ ก็ดัดไว้ข้างในก่อนใช่ปะ ขึ้นไปอย่างนี้เลย มาขยับมาตรงกลางนิดนึง แล้วก็ดัดปลาย เนี่ย นี่ยังไม่ได้ปัดนะ อันนี้ นี่คือเทคนิค จำเขามาใช้เหมือนกัน <laughs> จำเขามาใช้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ มาสคาร่า เป็นมาสคาร่าตัวดังแท่งเขียวตัวนี้ที่เขารีวิวกันว่า ใช้แล้วขนตาเด้งงอน ก็เลยไปลองใช้มา ไปลอง ไปลองตามมาเหมือนกัน ตามรีวิวมาเช่นกัน เป็นท่าการตลาด อันนี้ถาม ไอ้อันเนี้ยวิธีปัดขนตาให้เด้งที่เรารู้มาจาก Beauty blogger ของคนอื่นน่ะ ก็คือเขาบอกว่าให้มองต่ำ มองต่ำ แล้วก็ปัด ขยี้มันหน่อย ขยี้ ขยี้ได้ เห็นไหม เออ ดูแบบตาโดดเด่นขึ้นมาทันที อืม ถึงจุดไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คืองานแก้มที่แบบว่าเป็นช่วงหน้าหนาวอะ ก็เลยจะแบบอากาศจะต้องแบบว่า feel แบบ feel หนาวๆ แก้มแดงๆ แบบว่าฉ่ำๆหน่อย อ่า ว่าแต่ <laughs> น้องบัตรออนของเราไปไหน อ้ออยู่นี่เจอแล้ว น้องบัตรออนสุดรักลูกโปรดของเรานะคะ ก็คือเดอะแซม เดอะแซมนี่ อ่ะ ตัวนี้ เดอะแซม อืม มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะ ก็เลยน้องก็เลยเป็นแบบนี้ เป็นสภาพอย่างที่เห็น เป็นน้อง เป็นน้องโปรดด้วยอะ เป็นลูกรักด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร มันยังใช้ได้อยู่ <laughs> เราก็จะใช้น้องต่อไป เพราะเราชอบน้องเขา คือตัวเนี้ยซื้อมาเพราะว่าสีอะ มันได้ feel แบบอากาศหนาว ก็เลยชอบตัวนี้ อย่าปัดเยอะแนะนำว่า ถ้าซื้อสีเนี้ยอย่าปัดเยอะเพราะว่าปัดเยอะคือแก้มเป็นตูดลิงแน่นอนอันน่ะใช่ปะจะให้แก้มอยู่ประมาณนี้ให้แบบมันสูงขึ้นมานิดนึงอะเพราะว่ามันแบบ อยู่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ปกติเราปัดแก้มมาตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอแบบว่าเป็นแต่งหน้าหนาวอะจะให้แก้มมันขึ้นสูงมาประมาณนี้หน่อย เพราะว่าแบบโดนลมไงหน้าแบบหนาวๆอย่างเงี้ย ปัดไปเลยจ้า แนะนำว่าอย่าแตะเยอะนะเพราะเราเคยมีประสบการณ์พลาดมาแล้ว แดงเป็นตูดลิงเลย จะปัดแบบว่าเป็นหน้าแก้มอย่างเงี้ยไม่ใช่หน้าแก้มสิโหนกแก้มมาปัดให้มันสูงขึ้นไปหน่อย เพราะว่าฟิวหน้าหนาวอย่างเงี้ย อ่า แบบว่าสีจะอยู่ประมาณนี้คือจริงๆแก้มมันไม่ได้สูงนะเราปัดให้มันแบบดูสูงแต่ว่ามันไม่ได้สูงเพราะมันจะอยู่แบบนี้แล้วแบบว่า เป็นแก้มหน้าหนาวไงอุ้ยแบบตื่นมาแล้วแก้มประมาณนี้ค่ะเลือดฝาดค่ะ มันไม่สูงนะคะทุกคนมันไม่ได้สูงนะ พอแต่งเสร็จแล้วมันจะดูพอดี มันไม่ได้สูงหรอก อืมเนี่ย อุ้ยแต่สีไม่เห็นแต่ว่าของจริงคือมันแดงมากเลยนะ ไม่เป็นไรคือก็คือว่าของจริงมันแดงมากเลยนะของจริงมันคือมันมันแดงแล้ว ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองแล้วกันเนาะกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะมันไม่สีมันไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่อ่ะ แต่เรื่องจริงคือ <laughs> ถ้าออกกว่านี้ก็คือเป็น ตูดลิงแล้วนะ อืม เสร็จแล้วพอยแค่นี้เอง พอยของการแต่งลุคหน้าหนาวคือแก้มอยู่ตรงนี้แล้วคือแบบให้ดูแบบว่า มีเลือดฝาดสุขภาพดีอากาศเย็นแค่นั้นจบก็คือตาเราไม่ต้องแต่งก็ได้ถ้าเราไม่ได้ขี้เกียจแต่งหน้ามากขนาดนั้นก็คือตาตัดทิ้งไปเลยปัดขนตาพอจบแต่ว่าจุดน่ะคืออยู่ที่แก้ม เพราะว่าแก้มหน้าหนาวอ่ะดูแบบ ฉ่ำๆอะไรเงี้ยเนี่ย อืมแค่นี้แหละจริงๆ พอยของการแต่งหน้าช่วงแบบรับลมหน้าหนาวนะคะ แล้วต่อไปลิปเรามาทาลิปกันเนี่ยลิปที่แนะนำช่วงหน้าหนาวคือของเราเป็นตัวนี้เป็น water tint อะของ April ไอตัวที่มันเป็นฮอลโลแกรมอะตัวนี้ เออ เพราะว่ามันฉ่ำซื้อมาแบบชอบไง ม่วงๆนิดนึงนะ แล้วมันเป็นกลอสอะก็คือเข้ากับ ช่วงอากาศเย็นปากจะไม่ไม่แห้งมากไง เพราะว่าช่วงอากาศเย็นมันจะทำให้ปากแห้งใช่ปะเราต้องทาเป็นตินกอดๆแบบเนี้ย อืมสีมันจะออกแบบว่าม่วงอมชมพูอะคล้ายๆกับสีบัตรเลยอะจะออกเป็นสีตัวเดียวกับบัตรสีเนี้ย เออคล้ายๆกันเลยเนี่ย เราจะสวอชสีให้ดูนะ สีมันคือสีนี้สีจริงๆแล้วอะ มันคือสีนี้ อืม นี่ มันจะเป็นแดงๆ อมม่วงๆอ่ะ สีที่เขาแบบยอดฮิตกันอ่ะ เนี่ย อ่ะ เห็นไหม อ่า เนี่ยแหละ อ่ะ ได้ปากฉ่ำแล้ว เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ แต่งลุคหน้าแบบรับอากาศเย็นช่วงหน้าหนาวของประเทศไทยหรือเปล่า ก็อารมณ์เย็นๆนิดนึง อ่ะ ก็ได้ลุคประมาณนี้ แต่งไม่เยอะอุปกรณ์ก็ไม่เยอะ แต่งได้ง่ายสำหรับคนที่แต่งไม่เป็น หรือว่าเพิ่งฝึกแต่งหน้าลองไปทำตามได้ มัน มันไม่ได้มีอะไรเยอะมากไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบแต่งหน้าเก่งขนาดนั้น ก็แต่งประมาณนี้ใช้ชีวิตปกติ หรือถ้าแบบว่าอยากแต่งขึ้นมาเยอะก็จะเพิ่มตาเข้าไป ให้ดูเข้มขึ้น แต่ว่าเนี่ย ก็นี้ก็พอแล้วนะ เราว่าแต่งเบาๆก็สวยแล้วนะ ทุกคนว่าไง โอเคไหมอะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ในกล้อง เป็นไงทุกคน ได้ไหม พอจะเป็น beauty blogger เขาได้หรือเปล่า <laughs> ต้องขออภัยด้วยถ้าพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบเออฟังไม่รู้เรื่องแบบอาจจะแบบไม่ได้บอกเครื่องสำอางทั้งหมดที่แต่งไปอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่านี่เป็นคลิปแรกที่เราทำแบบแต่งหน้าไง เพราะเราเออไม่ได้ไปไหนก็เลยอยากลองมาเป็น beauty blogger ดูบ้างว่าจะรุ่งหรือร่วง เรารู้สึกว่า <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะร่วงไปแล้ว หรือว่าร่วงไปแล้วนะ เอออย่างนี้ เอาไว้แก้ตัวใหม่คลิปหน้าละกันเนาะ จะมีหรือเปล่าคลิปแต่งหน้า เราว่ากลับไปทำ vlog เหมือนเดิมก็ได้ ก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่า ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัว Beauty Blogger หน้าใหม่คนนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บาย